ยินดีต้อนรับสู่ Charge Up Car ช่องของคุณสำหรับรีวิวสเปคและฟีเจอร์ล่าสุดของรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup รถกระบะขนาดเล็กที่ยังคงเป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้สำหรับธุรกิจและบุคคลทั่วไปที่ต้องการรถบรรทุกที่กระทัดรัดแต่ทรงพลังสำหรับการใช้งานในแต่ละวัน รถรุ่นนี้มีประวัติอันยาวนานในฐานะคู่หูที่ไว้ใจได้ในหลายอุตสาหกรรม และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็มาพร้อมกับการปรับปรุงใหม่ทั้งด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพ และความคุ้มค่า ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงเป็นหลัก ขนาดกระทัดรัดช่วยให้ขับขี่ผ่านถนนในเมืองและตรอกซอยแคบได้อย่างคล่องตัว เหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าและการจัดส่ง ตัวรถด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าฮาโลเจนที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ขับขี่ในเวลากลางคืน โครงสร้างตัวถูกรถเสริมความแข็งแกร่งเพื่อความทนทาน สามารถรับมือกับสภาพถนนขรุขระและการใช้งานหนักได้ จุดเด่นสำคัญคือพื้นที่กระบะบรรทุกที่กว้างขวาง สามารถบรรทุกสินค้าอุปกรณ์หรือเครื่องมือได้อย่างสะดวก ขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ สี่ สูบที่ให้สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัดน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือทางไกล เครื่องยนต์ก็ให้การเร่งที่ราบรื่นและกำลังสม่ำเสมอ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดช่วยให้ควบคุมรถได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวก ระบบประหยัดน้ำมันที่ได้รับการปรับปรุงช่วยลดต้นทุนการดำเนินงาน ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและการใช้งานจริง เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีแม้ต้องขับขี่เป็นเวลานาน แผงควบคุมออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ระบบปรับอากาศให้ความเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ ระบบ Infotainment ที่ได้รับการอัปเกรดมีหน้าจอสัมผัส พร้อมรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี ด้านความปลอดภัยมีเข็มขัดนิรภัย ถุงลมนิรภัย และระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ จุดเด่นสำคัญของ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup คือความอเนกประสงค์สามารถใช้ได้ทั้งธุรกิจขนาดเล็ก งานก่อสร้างการเกษตรหรือการใช้งานส่วนตัวโครงสร้างน้ำหนักเบาช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการเสริมแรงช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บรรทุกของหนัก รัศมีวงเลี้ยวแคบช่วยให้จอดรถและขับขี่ในพื้นที่แออัดได้อย่างง่ายดาย ด้วยราคาที่แข่งขันได้ต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มรถกระบะขนาดเล็ก Suzuki ออกแบบรถรุ่นนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการและผู้ใช้ทั่วไป รับประกันประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในขณะที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย รุ่นที่มีให้เลือกหลากหลายยังช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่เหมาะสมกับความต้องการของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นกระบะแบบมาตรฐานกล่องตู้หรือรุ่นดัดแปลงพิเศษ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup ยังคงสืบทอดตำนานของรุ่นก่อนๆด้วยความน่าเชื่อถือความทนทานและความคุ้มค่าถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพดีในราคาประหยัด หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพและต้นทุน รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Charge Up Car หากคุณชอบรีวิวนี้และคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ กระบะและ เอส ยู วี รุ่นใหม่ๆ อย่าพลาดรีวิวเชิงลึกเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า